ช่องของเราเป็นช่องที่นำเสนอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และความสุขในความทรงจำกับศิลปินดาราที่ท่านชื่นชอบ หากถูกใจในการนำเสนอช่องของเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ
หวานไม่มั่น ได้ยินไหมคะ ยังไงหวานก็ไม่มีวันมั่น หวานจะไม่ยอมให้คุณแม่มาบงการชีวิตหวานอีกต่อไปแล้วอ่ะ ไม่ค่ะ หวานไม่ผิด คุณยายจะบังคับหวานไม่ได้นะคะ คุณแม่คะคุณแม่
บรรดาแฟนคลับคุณเชอรี่ไม่ต้องตกใจไปนะคะ เพราะว่าที่เห็นเมื่อกี้เป็นการเปลี่ยนแปลงบทบาทครั้งสำคัญของคุณเชอรี่เขา ในละครเรื่องดาวหลงฟ้าค่ะ
ในบทอัญมณีเขาจะแบบเล่นเป็นคนตรงๆผงผางเอาแต่ใจอะค่ะ คือแบบไม่แคร์หน้าอินหน้าพรหมที่ไหนเลย คือมาถึงไม่อยากมั่นปุ๊บเนี่ยก็คือแค่นี้นะตะโกนเลยอะว่าแบบไม่มั่นเด็ดขาดคือ ต่อให้จะแขกเยอะคุณยายอยู่อะไรก็ไม่สนใจเลย
ทำไปเล่นตัวไปได้
ช่วยด้วยค่ะ นางเอกของเราถูกรุมทำร้าย แน่พระเอกของเรามาช่วยแล้วค่ะ
วันนี้มาเข้าฉากโดนฟันครับ นางเอกเขาแบบว่าเพิ่งทะเลาะกันเสร็จในห้างเงี้ยแล้วก็เดิน ทะเลาะกันด้วยคำพูดเนี่ยแล้วก็เลยเขาก็เลยเดินหนีเราออกมาเราก็เลยเดินมาตามพอเดินมาตามเนี่ยนางเอกก็เจอคนร้ายเนี่ยซึ่งถูกจ้างมาให้มาจะทำร้ายจะข่มขืนอะไรประมาณนี้ครับเราก็เลยด้วยความเป็นพระเอก <coughs> ขี่ม้าขาวเข้าไปช่วยก็เลยโดนฟันขึ้นมา มือแดงเลยครับ
แหมบู๊มันได้ใจขนาดนี้คงต้องซ้อมกันน่าดูเลยเนาะ
ก็ต้องมีซ้อมอะครับเพราะว่าถ้าเกิดอัดกันจริงๆเขาสองคนนะมันคงไม่ไหว <laughs> ก็ต้องมีซ้อมกันก่อน <coughs> ก็มีวางคิวกันบ้างมีถีบมีต่อยหรือไม่ก็ คือไม่โดนเขาเพราะว่าเขาจะเป็นคิวบูเก่งอยู่แล้วแต่เอามาไปพลาดโดนเขาอย่างเช่นกระเป๋าหรือกระเป๋าอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนถีบก็โดนท้องเขาเต็มๆก็มีฮะ
ในจอจะร้ายสักแค่ไหนแต่นอกจอน่ารักเหมือนเดิม อันนี้ขอ confirm ค่ะ
ฝากละครเรื่องดาวหลงฟ้าด้วยนะครับนักแสดงทุกคนตั้งใจเต็มที่แล้วก็อยากจะให้ละครออกมาสนุกยังไงก็ฝากเรื่องนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
หลังจากที่ท่านได้รับชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วทุกท่านจะมีความสุขความอิ่มเอมใจพร้อมกับรอยยิ้มกันนะคะ